สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็มาเจอกันอยู่ตรงภูเขากิก้านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ทางเซิร์ฟ ARK T ศูนย์ เจ็ด TH ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ ทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับ เป็นเซิร์ฟ พี วี พี และเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ อันนี้พี่ก็มาจัดกิจเขาเรียกว่ามาอัดคลิปอยู่ในเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ นี่ก็จะมาเปิดกิจกรรมนะครับกันล่าตู้สมบัตินะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ ที่จะเอาไปซ่อนตาม map นะครับ กล่องแบบนี้นะครับ พี่ก็จะไปวางตาม map นะครับ ให้มันวางไม่ได้นะบนเขากีก้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กล่องแบบนี้เลยนะครับ พี่ก็จะเอาไปซ่อนตาม map ให้ผู้เล่นในเซิร์ฟหานะครับ คนไหนหาเจอเป็นคนแรกก็รับของรางวัลที่พี่กำหนดไว้เลยนะครับ ของรางวัลมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ก็จะไปโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ ใครที่หาเจอเป็นคนแรกก็แคปรูปตัวนี้ส่งมาให้พี่นะครับ ก็จะไปมอบของรางวัลให้นะครับ รอบนี้น่าจะได้เป็นพวกสัตว์กับกล่องของขวัญนะครับ ก็จะได้ของอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะคิดไปโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ ก็กิจกรรมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่หลังจากพี่ลงอัดเรียกว่าลงคลิปไปในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็กิจกรรมก็จะเริ่มเลยนะครับ น่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะครับ หรือว่าช่วงเย็นๆนะครับ พี่ลงคลิปแล้วก็จะให้เข้าไปหาในเซิร์ฟกันเลยนะ ทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับ ทั้งเซิร์ฟ พี วี พี และเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ จุดซ่อนเดี๋ยวพี่ก็จะทำแผนที่ mark ไว้นะครับ ว่าพี่เอาไว้ตรงไหนนะครับ นี่พี่ก็อยู่ที่เขากีก้านะครับ เดี๋ยวเราบินอัดคลิปเล่นประมาณสักห้านาทีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ ARK ภาคเก่านะครับ ก็ภาคใหม่ก็ยังเปิดเซิร์ฟไม่ได้นะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟภาคเก่าก็ทักมาได้นะครับ การโหลดภาคเก่ามาเล่นก็ไปตรงประวัติดาวน์โหลดของ Play Store App Store เลยนะครับสำหรับน้องๆคนที่เคยดาวน์โหลดก็จะมีประวัติการดาวน์โหลดของแอปอยู่ใน Play Store หรือ App Store เลยนะครับ ถ้า Android ก็ไปหา เอ พี เค ใน Google ก็ได้นะ เอ พี เค Pure ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ของ iOS นี่ต้องมี iCloud ที่เคยดาวน์โหลด ARK ภาคเก่าไว้นะครับ ถึงจะโหลดมาเล่นได้นะครับ นี่มีแท่นวาร์ปของเผ่าไหนครับ นี่บนปล่องภูเขาไฟนะครับ รู้สึกเหล็กมันเกิดน้อยนะครับ มีคนมาวางสิ่งของบนปล่องนะครับ ถ้ามีคนวางของ เหล็กจะไม่ค่อยเกิดนะครับ เดี๋ยวเราบินอัดคลิปสักห้านาทีนะครับ บินหาจุดซ่อนเขาเรียกว่า ตู้สมบัติของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวบินไปดูแถวโซนหิมะก่อนนะครับ ตรงนี้ก็น่าทำเยตินะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ ทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับ <coughs> มีเซิร์ฟ พี วี พี และเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ ก็อยากเล่นแนวรักสงบก็ให้มาเล่นเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ ถ้าคนสายตีบ้านปล้นของกันก็ไปเซิร์ฟ พี วี พี เลยนะครับ เดี๋ยวเราบินตะเวนหาจุดสร้างบ้านนะครับ ไม่ใช่ครับจุดซ่อนกล่องสมบัตินะมาจุดสร้างบ้านนะครับ พูดผิดซะแล้ว นี่ก็เป็นเสาฟ้านะครับ ทั้งสามเสาก็ไม่ให้สร้างบ้านนะครับ เซิร์ฟ พี วี อี นะครับ แต่เซิร์ฟ พี วี พี นี่สามารถสร้างได้ทุกจุดเลยนะครับ ถ้าคนที่เข้าเล่นเซิร์ฟ พี วี พี นะครับ แต่เซิร์ฟ พี วี อี นี่ก็ห้าม สร้างเขาประมาณ สามสี่ เขานะ เขาป่าแดง เขากีก้า เขาปุกป่องภูเขาไฟนะ เขากิฟฟินนะครับ ก็เอาไว้ฟาร์มของนะครับ ถ้าเราให้สร้างหมดก็จะมีจุดที่ฟาร์มของนะครับ สายฟรีก็จะอยู่ยากนะครับ ก็ที่สร้างบ้านก็ยังมีเยอะนะครับ เซิร์ฟ พี วี อี นะครับ สนใจเข้ามาเล่นด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวหาจุดที่ซ่อนกล่องก่อนนะครับ กล่องสมบัตินะครับ ทั้งสองเซิร์ฟพี่ก็เปิดเป็นสัตว์แสงไว้นะครับ ก็มีสัตว์ dungeon เกิดตาม map ด้วยนะครับ เดี๋ยวบินตระเวนหาจุดสร้างบ้านเหมาะๆจุดซ่อนของเหมาะๆนะครับ จะได้สร้างบ้านนะครับ จะสร้างบ้านเรื่อยๆเลยนะครับ เอาซ่อนที่ง่ายๆก็พอนะครับ มอดนะครับ เดี๋ยวเราหาจุดที่ซ่อนกล่องก่อนนะครับ น่าจะต้องเอาซ่อนไว้ซอกหินพวกนี้หรือเปล่านะครับ ไว้ตรงไหนดีนะครับเอาละครับเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ซ่อนเสร็จเดี๋ยวถ้าพี่ตัดต่อคลิป ลงไปในช่อง YouTube กิจกรรมก็จะเริ่มเลยนะครับกิจกรรมล่าตู้สมบัตินะครับ ก็จะแจกพวกสัตว์กับกล่องของขวัญนะครับรอบนี้ น้องที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ กิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่หลังพี่ลงคลิปไปนะครับแล้วก็ จนกว่าจะหาของเจอนะครับ หาเจอตอนไหนก็จบตอนนั้นเลยนะครับจะมีเซิร์ฟตะกล่องเท่านั้นนะครับเซิร์ฟ พี วี พี หนึ่งกล่องเซิร์ฟ พี วี อี หนึ่งกล่องนะครับ คนที่หาเจอเป็นคนแรกก็จะได้รายเขาเรียกว่าของรางวัลไปนะครับให้แคปรูป กล่องที่กล่องพรีเมียมสามสิบ Ember มาให้พี่นะครับแล้วก็พี่ก็จะเอาของรางวัลให้นะครับเอาละคลิปวิดีโอนี้ก็ มาเขาเรียกว่าเปิดกิจกรรมสำหรับการล่าตู้สมบัติแค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ